สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel Tid-Gunpla นะฮะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิดกล่องนะครับ high grade นะ 1:144 gundam ZERACHIEL นะครับ ก็เป็นใน side story ที่เป็นมังงะนะครับของ Gundam Build Diver นั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะมี base มาจากกันดั้มฮารุตนะฮะในซีรีส์ของกันดั้ม Double O นะฮะนั่นเอง ราคากล่องนี้นะครับก็ประมาณ 800 บาทนะครับบวกๆนะฮะแล้วแต่ร้านนะครับผม ซึ่งเป็นกล่องที่หนามากนะครับนี่ เป็นกล่องที่หนามาก เป็นกล่องลำดับที่ 27 แล้วนะในซีรีส์นี้นะครับ คือถ้าเป็น high grade ทั่วไปอย่างตัวกล่องก่อนหน้านะครับ ก็จะบางๆหน่อย เดี๋ยวผมหยิบตัวที่ใกล้เคียงกันที่อยู่ในมือ อ่ะ อันนี้จะเป็น high grade 24 Avenger เห็นไหม ตัวนี้จะหนาถึง 2 เท่าเลยนะ กล่องนี้นะครับ แล้วก็ 2 กล่องนี้ราคาก็ไม่ได้ใกล้เคียงกันนะ แต่ว่าความหนาของกล่องนะครับ ของ ZERACHIEL เนี่ยถือว่าหนามากนะครับ โอเค นี่ก็คือน่าจะมีฐานมาให้ด้วยนะครับสำหรับกล่องนี้นะครับ เป็นด้านหลังนะครับ แล้วก็ด้านหน้าของตัวหุ่นนะครับ หลักๆนะครับก็น่าจะเป็นในส่วนของตัวหุ่น แล้วก็แพ็คด้านหลังมากกว่านะครับ ก็คือน่าจะแบ่งเป็น2ส่วนนะครับ ตัวนี้ อ่ะ มาดู แล้วก็จะสามารถเปลี่ยนฟอร์มได้อีก 2 ฟอร์มนะฮะ ก็จะเป็น GN Sky นะครับ แล้วก็ GN Bull นะฮะ BULL นะครับ แล้วก็เป็นฟอร์มของตัวหุ่นนะ ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราก็จะมานับถุงกันเนาะว่ากล่องนี้จะมีกี่ถุงนะครับ ก็เปิดขึ้นมานะฮะ ตัวแผงนะครับก็เต็มกล่องนะฮะตามนี้เลยนะฮะ อ่ะถุงที่1นะครับ ถุงที่2ถุงที่3ถุงที่4นะฮะถุงที่5ถุงที่6นะครับ สุดท้ายนะครับก็จะเป็นตัวคู่มือนะครับของตัว ZERACHIEL นั่นเองนะครับตรงนี้จะเป็นคนขับใช่ไหมเขาชื่ออะไร อ๋อ นี่ชื่อนี่ ไอโซปี้หรือว่าไอโซปไอโซป ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นบอกถึงสัดส่วนของตัวหุ่นนะฮะ ส่วนสูงน้ำหนักนะครับผม ด้านหลังนะครับก็จะบอกถึง Material กันพลานะฮะ ก็คือตัว ฮารูทนะฮะ ฮารูทก็จะเป็นตามนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนสีนะครับ เป็น ZERACHIEL นะ ก็จะมี GN Sky GN Blue ในการเปลี่ยนฟอร์มนะครับ part อาวุธนะ ก็จะมีนี่ GN Noise One Can นะครับ มีอะไรอีก ตรงนี้ Other Weapon นะฮะ ก็จะมี GN Sword Rifle นะครับ GN Hood Cannon ใช่ไหม Hood แล้วก็ GN Redome Unit นะฮะ คร่าวๆนะครับ ประมาณนี้ ทีนี้มาดูนะครับ แผงนะ ว่ามีชิ้นไหนที่เราจะไม่ได้ใช้บ้างนะครับ ก็จะมีชิ้นนี้ ในส่วนของ B2 นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ในส่วนของแผง F นะครับ เพราะว่าแผง F นี่เบิ้ลมานะฮะ โอเค มีฐานมาให้จริงๆด้วย คือจริงๆแล้วตัวนี้ยังไงก็ต้องใช้ฐานนะ เพราะว่าตัวค่อนข้างใหญ่แล้วก็น่าจะหนักตัวแบ็คแพ็คนะครับ ที่ด้านหลัง มา เดี๋ยวเรามาดูแผงกันเลยดีกว่านะครับ ว่ามีแผงอะไรบ้าง เรามาเริ่มกันที่แผง A นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ part อาวุธนะครับ ที่เป็นในส่วนของแพ็คด้านหลังนะฮะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น part ชิ้นใสสีฟ้านะครับ นี่ ในส่วนของแผง A เนี่ยยังเป็นแผงของตัวที่เป็นแผงของเมื่อปี 2010 นะฮะ นี่ แล้วก็จะมี part ในส่วนของสีขาวนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นแผง B1 นะครับ เป็น part ชิ้นส่วนสีเทานะครับ แล้วก็จะมี B2 นะครับ ที่จะเบิ้ลนะครับ ในส่วนของตรงนี้พวกในของขานะครับ นี่เป็น part ชิ้นส่วนของตัวขา ตรงนี้จะเป็นด้านข้างของหัวนะครับ หน้ากากนะครับ แล้วก็ชิ้นหลังมือชิ้นเอวนะฮะ ชิ้นของตัวแขนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในปีของ 2010 เช่นเดียวกันนะ โอเค แผง B1 นะฮะ แล้วก็ B2 ต่อมานะครับ เป็น part ชิ้นส่วนสีน้ำเงินนะครับ C1 นะครับ แล้วก็ C2 นะครับ C2 ก็จะเบิ้ลในส่วนของตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นลวดลายนะครับ ที่เป็นในส่วนของตัวแพ็คหลังนะครับ แล้วก็ชิ้นนี้จะเป็นชิ้นเท้านะครับ ทั้งสองข้างเลยนะฮะ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นในส่วนของตัวคอนเทนเนอร์นะที่ใช้ด้านหลังนะครับ แล้วก็เป็นชิ้นอกนะครับ แล้วชิ้นด้านหลังนะครับ อันนี้ก็คือแผง C1 C2 ก็ยังเป็นแผงเดิมนะครับ ของตอนปี 2010 นะฮะ แผง D1 นะครับ แล้วก็ตัว D2 นะฮะ ก็จะเบิ้ลตรงนี้ นี่ เบิ้ลตรงนี้นะครับ D1 D2 ก็เป็นในส่วนของชิ้นจอยข้อต่อต่างๆนะครับของตัว ZERACHIEL นะฮะจะพูดเมื่อกี้จะพูดฮารุสละ ZERACHIEL นะฮะแล้วก็จะเป็นในส่วนของ part มือนะฮะ แล้วก็เป็นในส่วนของตัวคอนเทนเนอร์ด้านหลังนะครับ อันนี้ก็คือ D1 แล้วก็ D2 นะ แผง E นะครับก็ยังเป็นในส่วนของปี 2010 อยู่นะครับแล้วก็ เป็นในส่วนของตัวแพ็คหลังเลยนะครับเป็นในส่วนของตัวยานนะฮะ นี่ แล้วก็ชิ้นนี่ใหญ่มากนะครับ แผง F อันนี้จะเป็นแผงเบิ้ลคู่นะครับเป็นแผงใหม่ละ ก็เป็นในส่วนของตัวยานนั่นแหละครับ ทำเป็นชิ้นที่เป็นคอนเทนเนอร์ด้านหลังนะครับที่ตรงนี้น่าจะเป็นตัวที่ติดพวก missile นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นกระบอกปืนใช่ไหม แล้วก็ตัวของยานนะครับ มี2 part ที่เหมือนกันนะครับผมเป็น part ใหม่ แผง G1 นะครับอันนี้ทำใหม่เป็นในส่วนของตัวกระโปรงหน้านะครับ แล้วก็เป็นในส่วนของตัวแพ็คหลังนะครับ อันนี้ เหมือนจะเป็นหน้าอกนะครับแล้วก็หน้ากากที่ทำใหม่นะครับ แล้วก็จะมี G2 นะครับ G2 จะเป็นในส่วนของหัวใหม่เลยนะฮะ เป็น part ชิ้นสีเทานะครับ อันนี้ก็คือ G1 แล้วฮะแล้วก็ G2 Action Base นะครับที่เขาให้มานะฮะ แผง PC 001 ครับผม สุดท้ายนะครับก็จะเป็นตัวสติกเกอร์ฟอยล์นะฮะ1ชิ้น สำหรับแผงทั้งหมดนะครับของตัว Gundam ZERACHIEL นะครับจะมี 14 แผงนะครับ ซึ่ง แผงใหม่เนี่ยจะเป็น 4 แผงซึ่งจะเป็นแผง G1 G2 นะครับแล้วก็แผง F ที่เป็นแผงเบิ้ลนะครับ ตัวนี้ก็คือ นับรวมนะฮะในส่วนของ PC ไปแล้วด้วยนะครับ ฉะนั้นแผงที่เป็นตัวเนี่ย ก็คือถ้าตัด 2 แผงนะฮะที่เป็นฐานกับ PC ออกไปนะฮะ ที่เป็นแผงของตัวเนี่ยก็มีอยู่ 8 แผงนะครับผม แล้วก็ส่วนใหญ่จะใช้งานนะครับทีนี้ในการเปลี่ยนฟอร์มนะครับของตัว GN Blue นะฮะแล้วก็ GN Sky เนี่ยถ้าตามในคู่มือเนี่ย อันนี้คือเป็น GN Sky ก่อนนะ GN Sky นี่คือการไปเปลี่ยนฟอร์มของเป็น GN Sky ก็แค่บิดตรงนี้ปึ๊บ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  เป็นอย่างนี้จบ สำหรับเป็น GN Blue ก็แค่พลิกนะฮะ พลิกจากตรงเนี้ยนะครับ พลิกปุ๊บแล้วก็ติด part ไป1ชิ้นแค่นี้เองนะครับ คือ เป็นการเปลี่ยนฟอร์มที่ง่ายมากตามภาษา high grade เลยทีเดียวนะฮะ โอเคคร่าวๆนะครับก็ประมาณนี้สำหรับตัว gundam ZERACHIEL นะครับหลักๆเลยก็จะมีอยู่2อย่างคือตัวนะครับแล้วก็ backpack นั่นเองนะครับผม สำหรับตัวนี้นะฮะได้รับการสนับสนุนเปิดกล่องจากทางร้าน Gunpla Village นะครับถ้าเพื่อนๆชอบหรือว่าสนใจนะฮะมีลิงก์สั่งซื้ออยู่ที่ใต้ล่างคลิปนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับสามารถกดลิงก์นะครับ ใต้คลิปนี้นะครับเข้าไปสั่งซื้อกันได้เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มีคำถามอะไรนะฮะหรือว่าอยากติชมยังไงนะครับก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยอีกเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่เคยกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับผมจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ดูในกันเกือบทุกๆวันเลยนะฮะสำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม